คริสเตียนแต่งงานกับผู้ไม่เชื่อได้หรือเปล่า ในหนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อสามสิบเก้าเปาโลจะช่วยตอบคำถามนี้ให้เรานะครับคือท่านบอกว่าตราบใดที่สามียังมีชีวิตอยู่ภรรยาต้องผูกพันกับเขาถ้าสามีตายไปนางก็เป็นอิสระที่จะแต่งงานกับชายใดก็ได้ตามความต้องการแต่ต้องเป็นผู้ที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนอย่างอื่นครับอยากให้พี่น้องสังเกตว่าในบริบทนี้เปาโลกำลังพูดถึงผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะครับคือเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ที่มีสามีแล้วเปาโลบอกว่าตราบใดที่สามียังมีชีวิตอยู่ ผู้หญิงคนนี้จะต้องผูกพันกับผู้ชายคนนี้หย่ากันไม่ได้แต่ว่าถ้าเขาเสียครับถ้าผู้ชายคนนี้ตายไปเปาโลก็ให้เสรีภาพในการแต่งงานใหม่คือเขาบอกว่านางก็เป็นอิสระที่จะแต่งงานกับชายใดก็ได้ตามความต้องการเพราะฉะนั้นนะครับเปาโลให้ขอบเขตที่ค่อนข้างกว้างในการแต่งงานใหม่ครับคือเขาบอกว่าชายใดก็ได้ตามเธอต้องการหรือตามที่ผู้หญิงคนนี้ต้องการเอาง่ายๆนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่เธออยากแต่งงานด้วย แต่เปาโลก็ให้ข้อจำกัดตอนท้ายข้อนี้ด้วยนะครับเปาโลบอกว่าแต่ต้องเป็นผู้ที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าแปลว่าผู้ชายที่ผู้หญิงคนนี้จะแต่งงานใหม่เนี่ยต้องเป็นคริสเตียนเท่านั้นคือในแง่มุมหนึ่งนะครับผู้หญิงคนนี้มีเสรีภาพในการแต่งงานใหม่แต่คนที่เธอจะแต่งงานก็ต้องเป็นผู้เชื่อเพราะฉะนั้นนะครับเสรีภาพในการแต่งงานใหม่ของผู้หญิงคนนี้มีจำกัดต้องเป็นคริสเตียนเท่านั้นผมเข้าใจนะครับว่าพระคัมภีร์ข้อนี้ไม่ได้พูดถึงคนที่ยังไม่เคยแต่งงานแต่ผมว่าเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่านี่คือหลักการที่สามารถใช้ได้กับคนที่ยังไม่เคยแต่งงานนะครับเพราะจริงๆแล้วนะครับผู้หญิงที่สามีของเขาตายกับผู้หญิงที่ยังไม่เคยแต่งงานก็มีสถานะที่คล้ายๆกันครับก็คือทั้งสองคนไม่มีสามีซึ่งถามว่าเราสามารถใช้หลักการนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยแต่งงานหรือเปล่า ผมว่าได้เลยนะครับเพราะลองลองคิดดูครับพี่น้องลองคิดตามผมนะครับ ถ้ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่สามีของเขาตายแล้วเปาโลบอกว่าแต่งงานใหม่ได้แต่ต้องเป็นคริสเตียนเท่านั้น จะเป็นไปได้ยังไงนะครับว่าเปาโลจะพูดกับคนโสดที่ยังไม่เคยแต่งงานว่าแต่งงานกับผู้ไม่เชื่อได้มันไม่ make sense นะครับสิ่งที่เปาโลกำลังสื่อสารกับผู้หญิงที่สามีเสียแล้วเป็นหลักการที่เราสามารถใช้กับคนที่ยังไม่เคยแต่งงานนะครับนั่นก็คือว่าคนที่เธอจะแต่งงานก็ต้องเป็นผู้เชื่อเท่านั้นหรือนอกจากนี้นะครับมีพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งอยากจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับจริงๆแล้วผมเข้าใจว่าบริบทนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่เกี่ยวกับการแต่งงานนะครับแต่ผมว่าเราสามารถได้เห็นความจริงที่พระคำตอนนี้กำลังสื่อสารแล้วสามารถประยุกต์ใช้ กับการแต่งงานได้คือพระคัมภีร์บอกแล้วว่าอย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อซึ่งแอกก็คือไม้ที่วางขวางบนคอวัวอย่างที่เห็นในรูปนี้นะครับเปาโลบอกว่าอย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อและเขาก็ให้เหตุผลว่าเพราะว่าความชอบธรรมจะมีส่วนอะไรกับความอธรรม หรือคนที่เชื่อจะมีส่วนอะไรกับคนที่ไม่เชื่อพี่น้องลองคิดดูนะครับถ้าเราจะแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อเรากำลังแต่งงานกับคนที่ไม่ได้อยู่บนเส้นทางเดียวกันกับเราครับเราไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันเราไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์องค์เดียวกันเราไม่ได้นมัสการพระเจ้าองค์เดียวกันเราไม่ได้มีจุดหมายปลายทางเดียวกันขอให้เราคิดให้ดีครับ ให้เราเลือกที่จะทำในสิ่งที่จะพิสูจน์ความรักที่เรามีต่อพระเยซูมันไม่คุ้มค่านะครับที่จะไม่เชื่อฟังพระเยซูเพื่อตอบสนองความต้องการของเรา ซึ่งอันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับว่ามันยากหลายปีที่ผ่านมาผมก็เคยชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่มีคนละความเชื่อกับเราในที่สุดนะครับเราก็ต้องหยุดคุยกันเพราะว่าเราจะไปในทางเดียวกันไม่ได้เราจะ มีความสัมพันธ์กันในขณะที่ไม่เห็นด้วยในเรื่องความรอดไม่ได้ผมเข้าใจว่าการไม่เป็นแฟนหรือไม่แต่งงานกับคนที่ไม่ใช่คริสเตียนเป็นสิ่งที่ยาก แต่ให้เราจำไว้ว่าเป็นสิ่งที่พระเยซูจะพอใจสำหรับพวกผู้ชายที่อาจจะชอบผู้หญิงที่ไม่ใช่คริสเตียนลองคิดดูนะครับเราจะสามารถนำผู้หญิงคนนี้ในทางของพระเจ้าได้ไหมถ้าเขาไม่ได้เชื่อพระเยซูคริสต์องค์เดียวกันกับเราเขาจะสามารถเชื่อฟังและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับการแต่งงานได้ไหมหรือสำหรับผู้หญิงที่กำลังชอบผู้ชายที่ไม่ใช่คริสเตียนเขาจะสามารถนำเราในทางของพระเยซูคริสต์ได้หรือเปล่าเขาจะสามารถเป็นภาพสะท้อนของพระเยซูที่ซื่อสัตย์ได้หรือเปล่าวิธีที่ดีที่สุดคือรอคอยคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์คนที่รู้จักกับพระเยซูคริสต์จริงๆผมเข้าใจว่ามันยากครับแต่ให้เราลองคิดถึงพระเยซูคริสต์ดูนะครับการเชื่อฟังพระบิดาของพระองค์ก็ยาก การตายบนไม้กางเขนเป็นสิ่งที่ยากการยอมทุกข์ทรมานเป็นสิ่งที่ยากการที่คนอื่นจะมาเยาะเย้ยพระเยซูโดยไม่มีสาเหตุเป็นสิ่งที่ยากแต่พระเยซูเลือกเส้นทางแห่งการเชื่อฟังเพราะเห็นแก่พระบิดาอยากจะหนุนใจให้พวกเราทำในสิ่งเดียวกันนะครับให้เราเลือกที่จะแต่งงานกับคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ดีกว่าและสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่แต่งงานแล้วแต่งงานกับผู้ไม่เชื่อหรือว่า เรามาเชื่อพระเจ้าหลังจากเราเป็นคริสเตียนแล้วอยากจะหนุนใจว่าให้เราทำหน้าที่ของเราในฐานะสามีหรือภรรยาให้ดีที่สุดให้เราทำตามพระคำของพระเจ้าในชีวิตคู่ให้เราทำในสิ่งที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเสริมสร้างคนที่เราแต่งงานด้วยให้เราสะท้อนความรักของพระเยซูให้สามีหรือภรรยาเห็นให้ชีวิตของเราเป็นแบบอย่างที่น่าชื่นชมให้กับเขาแล้วก็ให้เราอธิษฐานเผื่อสามีหรือภรรยาของเราด้วยนะครับที่เขาจะมาเชื่อวางใจ ในพระเยซูคริสต์และถ้ามีโอกาสนะครับให้เราแบ่งปันความจริงของข่าวประเสริฐให้กับเขาด้วยสรุปคือให้เราทำหน้าที่ในฐานะของคริสเตียนที่แต่งงานกับผู้ไม่เชื่อให้ดีนะครับก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังนะครับพี่น้องผมเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้อาจจะฟังยากนะครับแต่การเชื่อฟังพระเยซูเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมเข้าใจว่าเรามีความต้องการมีความปรารถนาเราอาจจะชอบคนคนนี้หรือชอบคนคนนั้น แต่ให้เราจำไว้ว่า เราเป็นทาสของพระเยซูคริสต์และทาสก็ควรอยากทำตามความปรารถนาของเจ้านายนะครับพระเยซูคือเจ้านายที่รักของเรา ให้เราเชื่อฟังพระองค์ให้เราซื่อสัตย์ต่อพระองค์ให้เราจงรักภักดีต่อพระองค์ผู้ที่ยอมสละชีวิตเพื่อเรานะครับ